ค่ะผู้สูงอายุมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนนะคะ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะมีความเสื่อมถอยลงตามวัยค่ะทำให้มีการเสี่ยงที่จะติดเชื้อต่างๆได้มากขึ้นค่ะ ก็มีหลากหลายตัวเลยนะคะ พื้นฐานเลยที่ควรจะได้รับเป็นประจำทุกปีค่ะ ตัวแรกก็คือวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ค่ะสำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะค่ะ แนะนำให้ฉีดปีละหนึ่งครั้งนะคะ โดยที่แนะนำให้ฉีดในช่วงก่อนจะหน้าฝน เช่นตั้งแต่เดือนเมษาหรือว่าพฤษภาคมนะคะ เนื่องจากว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะมีการระบาดสูงสุดในประเทศไทยเนี่ยช่วงฤดูฝนค่ะ เราก็จะแนะนำให้ฉีดวัคซีนของสายพันธุ์ในซีกโลกใต้นะคะ ซึ่งจะเริ่มประมาณนี้แหละเมษาพฤษภา แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยสามารถฉีดช่วงไหนก็ได้ในของปีนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอเมษาพฤษภาเสมอไป ถ้าสมมติว่าท่านจะฉีดเดือนตุลาพฤศจิกาก็ได้ ถ้าในปีนั้นยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลย แล้วก็ความเข้าใจที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องนะก็คือเราจำเป็นจะต้องรอครบหนึ่งปีเต็มหรือเปล่าถึงจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ในความเป็นจริงแล้วสามารถห่างกันในระยะหกเดือนก็ฉีดซ้ำได้แล้วค่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปไม่ต้องฉีดปีละหลายครั้งนะคะ ปีละหนึ่งครั้งก็เพียงพอค่ะสำหรับวัคซีนอีกชนิดที่แนะนำในผู้สูงอายุนะคะ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุอะค่ะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคปอดอักเสบติดเชื้อจากเชื้อนิวโมคอคคัสได้บ่อยค่ะ ดังนั้นแนะนำให้ฉีดวัคซีนเพิ่มอีกชนิดหนึ่งก็คือวัคซีนกันปอดอักเสบติดเชื้อและกันการติดเชื้อในกระแสเลือดจากเชื้อนิวโมคอคคัสนะคะ ซึ่งแนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป โดยแนะนำเป็น สอง เข็มค่ะ เข็มแรกเนี่ยฉีดชนิดที่กระตุ้นภูมิได้ดีนะคะ เข็มแรกเนี่ยฉีดไปแล้วแล้วก็รออีกหนึ่งปี ก็มากระตุ้นอีกชนิดหนึ่งซึ่งช่วยให้ครอบคลุมสายพันธุ์ได้มากขึ้นถึงประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับวัคซีนอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำให้ฉีดนะคะ ก็คือวัคซีนป้องกันการติดเชื้องูสวัดค่ะ โรคงูสวัดเนี่ยเป็นโรคที่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยจะเพิ่มความทรมาน แล้วก็มีอาการเจ็บปวดเรื้อรังได้แม้ว่ารอยโรคจะหายไปแล้วนะคะ การฉีดวัคซีนเนี่ยนอกจากจะป้องกันการเป็นโรคงูสวัดได้แล้วค่ะ ยังป้องกันอาการที่ปวดจากเส้นประสาทจากโรคงูสวัดได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัคซีนมีอยู่สองชนิดค่ะ ชนิดแรกคือเป็นชนิดวัคซีนที่ทำให้เชื้ออ่อนลง แปลว่าเชื้อมันยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่ไม่สามารถก่อโรคได้แล้ว วัคซีนชนิดนี้เนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิได้ แต่ว่ายังไม่ได้ดีมากนัก นะคะ ตัวนี้แนะนำให้ฉีดเมื่ออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หนึ่ง เข็มนะคะ แต่ถ้าวัคซีนอีกชนิดหนึ่งเนี่ยซึ่งสามารถกระตุ้นภูมิได้ดีกว่า เป็นชนิดตัดต่อพันธุกรรม หรือที่เรียกว่า recombinant vaccine นะคะ ตัวนี้เนี่ยกระตุ้นภูมิได้ดีมากค่ะ ข้อมูลเนี่ยป้องกันการเป็นโรคงูสวัดได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเราแนะนำว่าอาจจะฉีดตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แนะนำว่าฉีดทั้งหมด สอง เข็มค่ะ วัคซีนอีกชนิดค่ะ คือวัคซีนป้องกันบาดทะยักค่ะปัจจุบันเราแนะนำว่าทุกๆ สิบ ปีให้ฉีดกระตุ้น หนึ่ง เข็มนะคะ แล้วก็แนะนำว่าในปัจจุบันนี้มันจะเป็นวัคซีนที่รวมระหว่าง การป้องกันโรคบาดทะยักไอกรน แล้วก็คอตีบนะคะ รวมกันในเข็มเดียวนะคะ เรียกว่า ที ดี เอ พี หรือ ที แดป นะคะ ในชั่วชีวิตหนึ่งครั้งเนี่ยอยากให้กระตุ้นเป็น ที แดป หนึ่งเข็มนะคะ หลังจากนั้นทุกๆสิบปี ฉีดเป็นตัวที่เป็นบาดทะยักบวกกับคอตีบ หรือที่เรียกว่า ดี ที นะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ทุกๆสิบปีก็กระตุ้นหนึ่งเข็มค่ะสำหรับการป้องกันไวรัสตับอักเสบ บี ซึ่งเป็นโรคที่พบได้บ่อยในประเทศไทยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกัน การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบ บี แนะนำในทุกเพศทุกวัยนะคะ นะในสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีการตรวจภูมิคุ้มกันก่อนก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะเคยติดเชื้อมาแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกัน กรณีนี้ไม่ต้องฉีดวัคซีนซ้ำค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีภูมิคุ้มกันแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ บี ทั้งหมดจำนวนสามเข็มนะคะ หรือในบางรายถ้ามีบางโรคเช่นโรคไตเรื้อรังระยะที่สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยอาจจะต้องฉีดสี่เข็มขึ้นกับแต่ละรายไปให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับวัคซีนค่ะ ที่จริงผลข้างเคียงของวัคซีนค่อนข้างน้อยมากค่ะ ถ้าเจอได้อย่างแรกแน่นอนก็คืออาจจะมีอาการเจ็บที่บริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ หรือมีรอยแดงขึ้นเล็กน้อยค่ะ ในบางรายที่มีความเสี่ยงที่จะแพ้วัคซีน อย่างเช่นแพ้ไข่ชนิดรุนแรงมาก อย่างเช่นเรียกว่าเกิด anaphylactic shock เนี่ย ก็ควรจะต้องฉีดที่โรงพยาบาล หรือว่าอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ ก็ปฏิบัติตัวตามปกติเลยค่ะ ใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไป พักผ่อนให้เพียงพอตามนั้นก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าท่านกลัวว่าจะมีอาการแพ้วัคซีนนะคะ ส่วนมากเนี่ยหลังจากการฉีดวัคซีนเราก็จะให้ดูอาการที่โรงพยาบาลอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาทีอยู่แล้ว ดังนั้นถ้ามีอาการแพ้วัคซีนเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนช่วงหลังจากการฉีดวัคซีนค่ะ ยกเว้นอาการบางอย่างที่อาจจะเกิดตามหลังมา อย่างเช่นกลุ่มอาการที่มีอาการอ่อนแรงใดๆเหล่านี้ค่ะ แต่ว่าโอกาสเจอน้อยมากๆค่ะ ถ้ามีอาการใดๆที่ผิดปกติหลังจากการฉีดวัคซีนก็สามารถมาปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลได้เช่นกันค่ะ